เอ้ยมี ออก
อายุเนี้ย
เฮ้ยทุกคน
มีออกมีออก
กลิ่นธูปในชีวิตจริงวะ
ไม่ออกใช่ไหม
สาม
มีออก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้เราผมไป
อีเวนต์อีเวนต์
ไอ้เหี้ยกูได้กลิ่นธูปในชีวิตจริง
เออ
ในขณะที่ผมกำลังดูเพื่อนเล่นเกมเพื่อเอามาอัพใน channel อยู่ ผมก็ได้กลิ่นธูปในชีวิตจริง แล้วผมก็ได้ตระหนักว่ามันไม่ใช่กลิ่นจากเกม
ไอ้โหโดนหักคอโล
พี่คิดไปเองพี่
ไอ้เหี้ย
มีไฟฉายไหมอยากได้ไฟฉาย
พวกมึงเล่นเกมผีกูไม่ได้เข้าไปเล่นด้วยซ้ำทำไมกูได้กลิ่นธูป
มีออกมีออกมีออก
เรียบร้อยพี่ไอโดน
มันคือจิตปรุงแต่งที่ไอ้
มีก็
ไม่ไม่ได้กลิ่น
เหี้ยผมตายแล้วอะ
จมูกเนี่ยจมูกพี่เนี่ย
ไฟฉาย
เหี้ยเราผมไปอ่ะ เฮ้ย
จริงๆผมเป็นคนไปจุดเองพี่ไอผมอยู่ข้างๆพี่
ไอ้เหี้ยตาย
บ้านเห็นปะ นอนกองอยู่ตรงนี้
เฮ้ยอีเวนต์ห้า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 
อีเวนต์ห้าอีเวนต์ห้า
ไม่เจอว่ะแต่ไม่เจอนะ
อ้าว
กด orb เจอแล้วเหรอ
ว่าออฟไม่ใช่แล้ววะว่าออฟน่าจะออฟ
สวัสดีครับทุกคน
ออฟปลอมเหรอ
ไม่ไม่พี่ลองเอา thermo ถือถือ thermo ถือ thermo
เขาเป็นเอ่อวิญญาณ
ไปกิน thermo อยู่
ซึ่งเขามาดูผมเล่นเกม Phasmo ด้วย ดังนั้นก็คือ วันนี้เราอยู่กับพิธีกรสองคนคือ iceza ยี่สิบแล้วก็คุณเอ่อ
เป็นทันเหรอเป็นทันอยู่เหรอ
เป็นทัน
โดนหักคอกันเรียบร้อย
เราต้องเปิดไฟเช็คอ่ะเราไม่ได้ไปเดินเปิด
อันนี้เขามาเต้นฮาริมเช็คกันเลยมั้ย
ประกาศสำคัญจากทาง channel นะครับ วันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมานำเสนอ หาก channel นี้มีผู้ติดตามเกิน หนึ่งหมื่น คน ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ผมจะดีใจมากๆ อย่างสุดซึ้ง และถ้าหาก channel นี้มีผู้ติดตามเกิน หนึ่งแสน คน ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ผมจะแต่งหญิงไปทำงานหนึ่งวัน และถ้าหาก channel นี้มีผู้ติดตามเกิน หนึ่งล้านคน ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ผมจะวิ่งหนีกระเทย หนึ่งร้อย คนบนชายหาด โดยไม่จำกัดว่าจะเป็นช่องทาง TikTok YouTube หรือว่าจะเป็น Instagram ถ้าเกิดผมเล่น โปรดติดตามกดไลค์และ Subscribe
อะไรพี่ไอเลยเหรอ
ไม่ไม่พี่พี่จะถ่ายคลิปพวกสิ่งคนนี้เล่น
แต่ไอ้ไอ้นี่มันกล้องอะไร
กล้องวิดีโอพี่
โอเค
กล้องถ่ายรูปใครถือ
ถ่ายรูปยังไง
มันเป็นกล้อง
ฟิล์ม
ไอ้เหี้ย
กล้องฟิล์มกากๆอ่ะ
อันนี้มันกล้องอันนี้มันกล้อง
ทำไมทุกคนแม่งมายืนอยู่บนกระดูกวะ
ออก
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่อ่ะ
แล้วกล้อง
ในห้องนั้นมีอะไร
ไม่ใช่ผีผีวอล์ก
ตาย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ก็เลยพูดอ่ะ
ทุกคนได้
กด V กด V กด B มันเปิดวิทยุ
ฮัลโหล
รูปภาพ
มันไหนมันมันมันที่มัน
อะไรไหม
เก็บกระดูกได้เลยเก็บกระดูกก็ได้ตังค์
มันบ้านชั้นเดียวเหรอ
เมื่อไหร่มันจะหา
ของฉัน
ฉันมีใต้ดินมีใต้ดิน
อ๋อเออมีแค่นี้
เออรองเท้าใครอะ
เปิดไมค์กดอะไรอ่ะ
เอาไปได้เอาเอาไปขายเอาไปขาย
เต็มไปเลย
เปิดไมค์กด
พี่พี่ก็ลองเอาสมุดวางตรงนั้นก่อนเดี๋ยวตรงนี้มันฟีดอ่ะ
อันอันนี้ทำอะไรได้พี่เนี่ยอันนี้เครื่องแค่นี้
กด F กด F ต้องกด F
Can you write Can you write write something
ไม่วางแบบนี้ไม่เขียนพี่วางแบบนี้ไม่เขียนวางแบบนี้ไม่เขียน
อะไรวะเกส
ต้องถือมากด F
ไม่ต้องอะไร
กด F ติดปะ
ตัวนี้บอกเออ
คลิกขวา
Can you write something Can you write something
คืออะไรอ่ะ
แล้วพี่ก็ดับกล้องไว้บนโซฟาอะไรพี่เพชรให้มันหันไปตรงนั้นนะแล้วปิดไฟทั้งบ้าน
พี่เอ้ยเปิดไมค์เปิดกดอะไรอ่ะ
กดไฟปิดไฟนี้
กด V กด V
V
กด V กด V
กด V แล้วพูดว่า I love you mom I love your mom
โยโย่
ไม่ถ้าถ้าเปิดแบบลำโพงมันจะได้ยินหมดไง
เฮ้ย
กด V กด V หนังสือมันตัวอะไรหนังสือตัวอะไรวะ
ฮะหนังสือ writing
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้หนังสือนั้นน่ะพิสูจน์พิสูจน์อ่ะ
พี่ผีมันเรียกว่าโตเลย
อ๋อ จ้า
ไม่ใช่หนังสือที่มันเอาไว้ยืนยันข้อมูลน่ะตัวอะไร
J กด J
ไอ้เขียวเขียวมันคืออะไรอ่ะ
กด J ตัว J แล้วกด
อะไร
อยู่ไว้ซ้ายโกดอะซ้ายโกดซ้ายโกดกดข้างบน
เดี๋ยวผีแม่งกี่หน้าแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เก่งสกูบิดู
ข้างบนอะซ้ายโกดอะ
แต่ว่า
สี่สิบแปดแล้วเหรอสี่สิบแปดตัวมึงเอามาจากทั่วโลกแล้วมีไหมเนี่ย
บ้านนี้ผีเฮียน
แม่พี่ฟิตกดแถวข้างบนอะมันจะไปไว
กดกดมันว่าอะไร
ไว้นั่นแหละนั่นแหละ
มีดีไว้อะมี freezing ใครมันวนสปิริตไว้วะ
ไม่มันเริ่มต้นเซตเริ่มต้น
มี
อะไรเพิ่มมาบนพื้น
freezing อ่ะมี freezing
ทำไมพีมีไอออกจากปากวะเนี่ย
เออมันหนาวไอ้
มาเขียนไหมไม่เขียน
เอาแล้วมึงเอาแล้วมึง
พี่ ติ๊ก freezing มา
มันมาแล้วว่ะ
ดีแล้ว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 
เกือบแล้วเกือบแล้ว
พี่ลองเดินเดินรอบๆไปเผื่อมันไอ้นี่
กูรอฟังเสียงหวานแหละ
เออมี freezing
เออฟังเสียงหวาน
สปี
ไม่ไม่เขียนไม่เขียนไม่เขียนนะผมมึงยืนกันนอกประตูนะก็ไปแล้วมึงเนี่ยไม่ช่วยงานการเลย
ถ้าถ้าจะพูดอะต้องอยู่ในบ้านคนเดียวจะได้ผลดีสุด
ไอผีพี่พูดพี่พูด
ไปใจดิ
พี่พูดพี่พูด
เออ
อันนี้เอาเครื่องพูดพูด
ขวา
นี่
ขวา
นี่นี่เครื่องพูดนี่
ที่ขวาเปิดมาก่อน
นี่นี่มันมีเครื่องมันมีเครื่องอยู่ตรงมือกูนี่
เฮ้ย
มีคนตาย
มันแห้มันมีอะไรไม่แห้มันแห้มันแห้
ไปปิดประตู
ตายไหมเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผีมันล็อกถ้ามันหันมันจะแห้มันจะ
อ๋อ
มันจะล็อก
ใครใครจะพูดอ่ะใครจะพูดอ่ะอยู่อยู่ในบ้านไหนรออยู่
ผี
กูอยู่ในบ้านแล้วกูอยู่ในบ้าน
กดไม่ได้วะวิญญาณ
เอ้าเชี่ยดิพี่อยู่ที่เหรอ
ยังน่ากลัวชิบหายไม่ถือมีดอะพี่
fuck you bitch อะพี่สุดยอดสุดแล้วคำเนี้ยใช้ประจำ
มันไม่ตอบอ่ะ
พี่
ไม่ตอบ
มันอาจจะเป็น
ต้องลองพูดเองเปล่า
ก็ได้นะ ลองพูดว่า
ตอบเหรอ
โอเลวาจินจินไดสกิเดสกะ
ยู
ลองพูดดูโอเลวาโอเลวาจินจินไดสกิเดสกะ
Are you here
Are you friendly? Are you friendly, my friend?
พี่ลองอยู่ในบ้านคนเดียว
Are you friendly, my friend?
อ่าทำมาท
Hello, are you friendly?
ำมึงไม่ให้พีมันพูดอ่ะไอพีมันพูดดิ
เออพี่
ขึ้นขึ้นขึ้น
อะไรพูด
ขึ้นสูงเลยขึ้นสูงเลย
กด V พี่
Are you friendly?
มีอะไร
วีวีวี
เฮียอยากซื้อเลยว่ะแต่ที่ว่าไม่มีตังค์
มันตอบแล้วเมื่อกี้
How are you?
โอ้ยมึงไม่ไม่มันต้องปิดไว้ก่อนถ้าจะคุยมันต้องปิดไว้
พี่ฟิตเมื่อกี้มันตอบอ่ะ
ไม่ได้ตอบแล้วมันขึ้นไปสู่
ลองใหม่ดิมันมีเออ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 อ๋ออ๋ออะไร
อะไรวะอะไรวะ
Where are you? Where are you? Hello, where are you? Are you here?
ไอ้พี่บอกไม่ไหวแล้ว
เอ้ยมันมันมันถือมีดจริงพี่แม่งเดินเดินมาข้างหลังอะไอ้
ผมพนัน
บึ้ง
ยี่สิบบาท
นี่เลยเกียว
ก็เหียนจัด
มีดยาว
Something.
ไม่มีใครเอา อี เอ็ม เอฟ มาเปิดอ่ะพี่
เยอะโคตร
ไม่มีผมบอกอยู่อุปกรณ์ไม่มี
มันแจก มันแจกมันแจกพี่บาสมันแจกฮัลโหล
ไม่ตอบไม่ตอบ อ่านะอ่า writing ก็ไม่เขียน writing ไม่เขียน spirit box ไม่เขียน
เอาไม่
เหลืออยู่นี่ยังไง
หรือว่ามันไม่อยู่ตรงนี้เปล่า
ผีเปิดพัดลมอ่ะ
มัน
เราไม่เห็นนะ
ผีโลมเปล่าผีโลม
นี่นี่ทำงานทำการที่ทำอะไรกันเนี่ย
ผีโลมเปล่าพี่พีทลองเช็คห้องรอบๆอ่ะ
กลัวกลัวกลัว
ผีเหรอ
แล้วผีโลมจะหา orb ยังไงวะ
มันจะไปเรื่อยๆพี่
แล้วมันไอ้นี่ปกติ orb มันจะอยู่กับที่เว้ย
ไม่ถ้าเกิดใช่เอาไปอยู่ตรงนั้นถ้าเกิดมันมีตรงนี้มันน่าจะโลมเข้าข้างในบ้านในห้องสองห้องอ่ะห้องเดียว
เออปิดไฟโอ้โห ทำงานทำการนี้
ไปหน้าบ้านเลย
พี่แม่งกลัว
โอ้ความมืดอะไม่กล้าหลับตา
มึงเล่นเจ้ามึงยังไม่กลัวเลย
ดอท ดอทน้อยเนี่ยดอทวางลงพื้นอ่ะส่องไปตรงที่เจอผีอ่ะ
จะนี่
เอาดอทวางไว้ตรงที่พี่ดาแล้วส่องไปอ่ะ
ตะกี้ใครอ่ะผมเห็นเดินอยู่แล้ว
ดอทโยนลงพื้นแหละดอทโยนลงพื้นเลย
ไม่มีนะไม่เห็นมี orb นะพี่วัด จะ freezing แน่ๆไม่มี
ลองดูในห้องเลย
orb นะ
โอ้ผีโลมเว้ย
ก็เลยจินกับ
เฮ้ยนี่ไง
แต่ไม่
นี่ไงเมื่อกี้กด orb ได้เบลเลอร์เลยพี่ฟีด
อุ้ยอ้าวปิดประตูละชิบหาย
ได้เบลเลอร์เลยกด orb เลยกูอยู่ในบ้านอ่ะ พี่ฟีดวิ่ง
กูติดมุมมาโดนฮันเลยพี่เอ้ย
รอ
รอพี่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  โดนหักคอเลย
เอาไปเบลเลอร์เลย
เฮ้ยลูกพี่จะเกิดก็เกิด
รอดรอดตะกี้ไม่
นี่เลย
โอ้ยอ่ะ
แตก
มีออบมีออบนะมีออบมีออบมีออบ
มีออกมา
เรื่อง
มีออบมีออบไม่ไม่ตอบไม่เขียน
ไอ้จุดเขียวๆเลเซอร์นี่คืออะไรอ่ะ
ไอ้ spirit box ไม่ตอบใช่ไหม
ผีพี่
กดออก
ไอ้ไอ้กูกับผีพี่
spirit box ไม่ตอบใช่ไหม
ใช่
สปิริตไม่ตอบ
สปิริตต้องลองตอนค่าสติเหลือน้อยๆอ่ะมีโอกาสตอบสูงต้องถามบ่อย
ก็ลองถามดิยืนคนเดียวยืนคนเดียวแล้วถามดิ
ๆเข้าบ้านไปคนเดียวได้ผลดีสุด
โอ้
ผมต้องติ๊กอะไรนะผมต้องติ๊กอะไรนะ
ไอ้
โดนหักคอแก
มึงพวกมึงลงไปกูคุยเองถ้ากูตายก็เรื่องของมึงแล้วทีเนี้ย
ปิดไลท์ทำไมพี่อยาก
ติ๊กอะไรบ้างพี่
โด
เอาเหรอ ตอนนี้ผมจะดู
โอเค
ติดมันติด
มาแล้ว
เฮ้ยพัดโมเหรอ
อายุเยอะ
ไม่นะไม่เขียนนะไม่เขียนมันจะเห็นกว่า
อาทิตย์อยู่
โดนหักคอถอยไม่ทัน
เฮ้ยเสียงมันร้องอ่ะโอ้
กูตายตาย
หยองไปหยอง
เอาไอพีโดน
แล้วทำไมชอบหนีมาฝั่งอันนี้วะชอบหนีมาฝั่งที่มันตันกันวะก็ถอย
ต้องหนีไว้อ่ะต้องหนีลงลงรถอ่ะ
อ่ะเรียบร้อยคนเป็นตายมาแล้วงานพวกมึงแล้ว
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
มันตอบแบบนี้
มันตอบปะเหมือนจะตอบนะ
มันมันมันค้างอ่ะมันทำถึง
ไม่ได้แค่คนเดียว
ตอบก็มันก็มีอันเดียวอันเดียวแล้วตอบอันเดียวไหมสุ่มๆไหมอาจจะใช่ก็ได้ของมันไม่มีไงมันก็ได้แค่นี้ของเวลหนึ่งเอง
เป็นผีมัน
ไม่ไม่มีใครถือ อี เอ็ม เอฟ มาจริงดิมันแจกนะ อี เอ็ม เอฟ อะอยู่ในรถอะ
มันต้องติ๊กอะไรวะ ติ๊ก
สมุดก็ไม่เขียนเก็บของกลับบ้านเลยนี่
เออ
แม่พี่ของปีมันไม่หายของปีไม่หาย
มันอะไรอ่ะมึงคิดว่าอะไร
ไม่องเดียวมันตัดช้อยแล้วมันเหลือองเดียว
องเดียวอ่ะไม่เหลือองเดียว
เขียนไม่เขียนมีสปิริตมีออกมีฟีด
แล้วมันกลับบ้าน
เดียว
กลับบ้านนี่ก็วนกลับบ้าน
ไหน
อีเอฟมันไม่แจกมาจริงเหรอพี่เบส
ไม่เห็นมีเลย
ใครหยิบไปเปล่าเออมันจะเป็นขีดขีดอะที่มันเป็นขีดขีดอะ
พี่
ไม่เห็นมีเลย
เหมือนที่วัดรังสีอะ
ไอพีสติหลุดไปแล้ว
ตาย
เออเออ
อยู่โต๊ะก็ปิดไม่ได้ผีมันปิดไม่ได้
เนื้อเลย
เย้
องเดียวใช่ไหมพี่มี ghost orb
องเดียวองเดียวองเดียว
องเดียว
ซื้อเกมล่าท้าผีมาเป็นหนีผี
น่ากลัวไม่ไหว
โอ้ถ้ามีกล้องนะไอ้เหี้ยใหญ่วะถ่ายภาพไอ้เหี้ยนั่นมากเลยแม่งถือถือมีดมาจากฟันเลย
อยู่ไก่โยไก่
วัตถุบัก
ของมีแค่นี้มีให้แค่นี้
พี่ต้องเอาอีเอฟเดินนำ
มีเม็ด
พี่นั่นน่ะซ้ายบนน่ะซ้ายบนน่ะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นหน้ามาร์คซักเกอร์เบิร์ก
เอาอีเอฟมาเดินนำ
เราจะเปิดขอแคร์ด้วยกันวะ
เออใช่ไหมที่แม่งนั่งอัดคลิปอยู่เลยเนี่ยไอ้คลิปผีเล่นเกมผี
ไอเก็บไอผีไอนี่ไปได้
ผมหยิบไอ้ที่วัดอุณหภูมิ
ให้ทำอะไรวะให้ทำอะไรวะ
ดู quest อะ
เคสเอเวอเรสต์ฟิล
อัดอยู่เลยเนี่ยไอ้
ใช่ใช่อัดอยู่
อินเตอร์
ทำได้แล้วสอง quest เองพี่
ไฟพีเอ็มเอฟเลยได้
เอาจริงทำได้ทุกอันนี่หว่าถ้าใจกล้า
ทุกอย่างเลยเมื่อกี้ก็โดนหักคอมัน
ซ้ายซ้ายล่างก็ทำให้กดเจอ ghost event
รู้แล้วคลิปนี้จะเป็นคลิปอะไรคลิปเด็กเกาะบ่อเลยพี่ไอ้
เด็กเกาะบ่อเด็กเกาะบ่อดูคนเล่นเกมผี
อ๋อ
พี่ไปดู
ไม่พี่ไม่ได้เล่นอ่ะพี่เล่นเดี๋ยวพี่ดูไลฟ์พี่อยู่พี่
อ๋อคอนเทนต์อย่างนี้ก็มีแล้วเด็กเกาะบ่อเนี่ยคนเล่นเกมผีเนี่ย
ไปผ่านไม่เปิดวะ
กูไม่เล่นแต่กูกลัว
เปิดแล้วนะ
มืดมากเลย
โอ้นี่ไม่เปิดให้แล้วเนี่ย interminate อะ
นี่ต้องเปิด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
วันต้องเร็ว
เอ๊ะทำไมตรงนี้ปิดอะ
มันมีแบบไอ้อันนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยมีแบบเป็นธรรมดาเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้มันเป็นเลเวลของมันเป็นระดับแล้วมันต้องขึ้นเลเวล
เล่นโคตรยากอะ
สวิตช์
น่าสนใจดีว่ะ
อะไรว่า baby oil
สวิตช์มันอยู่ไหนวะ
น่าจะของเล่นแมวพี่มีมีด
สวิตช์อยู่ตรงนั้นแหละเออนั่นแหละ
อะไรอ่ะถุง
ฮัลโหล
ตรงไหนตรงไหนมีนี่มีฟีด
กูเป็นแค่พิธีกรรายการคนอวดผี
เริ่มเกมที่เปิดไฟทุกห้องไว้นะพี่เปิดไฟให้เยอะๆให้มันอุณหภูมิเซ็ตตัวจะได้หาง่าย
อ๋อตอนนี้คุณพีเจออะไรหรือเปล่าครับเฮ้ยคุณพีเจออะไรเหรอครับ
ตรงนี้อุณหภูมิสูงเนี่ย
นี่ไม่ขึ้นเลย
เสียงอะไรวะอูอูอาอา
เสียงเดินลงบันไดพี่
อูอี
อ๋ออูอี
แมว
หากระดูกไปฟิตเก็บหาฟาร์มตังกระดูกอะ
มันอยู่ไหน
เฮ้ยแล้วใครปิดประตู
ลองเดินหาเนี่ยใช่ปะไม่ใช่ใต้ดินเปล่า
ของ
ไม่มีนะพี่
เอ๊ะเนี่ยผมว่าห้องเนี้ยเพราะตอนแรกมันฟีดห้องนี้นะผมว่าห้อง
เอ๊ะ
เนี่ยฟีดมีฟีดมีฟีด
อุณหภูมิต่ำห้องนี้
ฟีดห้องฟีดห้องครัวฟีดตรงนี้ห้องครัว
ไม่ยังไม่ฟีดยังไม่ฟีดยังไม่ฟีด
เมื่อกี้ฟีดเมื่อกี้ฟีดเมื่อกี้ฟีดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ประหลอดประหลอดผมดูไงวะ
ฟีดอย่างเงี้ยฟีด
ค้างวะ
ประหลอด
มันยังไม่ค้างนะ
ประหลอดค้างอยู่ที่ห้าสิบเนี่ยสิบห้าสิบ
ห้าสิบฟาเรนไฮต์สิบองศาเซลเซียสอันนี้เย็นหรือร้อนเนี่ยในในฝรั่ง
ฟีด
ฟีดคือต้องติดลบ
อ๋อติดลบ
ฟีดนี่คือต้องติดลบเออ
ต้องตัดไฟอะ
เอาใครตัดไฟไปตัด
เปิด
ผีของของร่วง
ผีอีโค
เฮ้ยมีเว็บขึ้น
เฮ้ยห้องครัวแหละผีของผีของตัวไกด์ไปเนี่ย
มืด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 น่ากลัวน่ากลัว
กลัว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 
เฮ้ยไม่รู้ทำตัวเองยังไง
หาพวกก่อนหาพวกก่อนไม่ได้อยู่คนเดียว
How are you? My friend, how are you? Can you speak something? Hey, can you speak?
Japanese.
Hey, my friend.
ไปต่อไฟดิ
Are you here, my friend? Are you here?
กลัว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 
กลัวอะไรมึงก็เดินไปต่อไฟดิมึงเดินกระจุกกับกูอยู่ได้
พี่ก็กลัวไม่ใช่ว่าพี่วัด
กลัวผี
เดินหาของอยู่
อาน่าไม่ต้องกลัวหรอกถ้าผีหันแล้วค่อยๆไปอยู่เป็นเพื่อนมันแค่นั้นเอง
ผีฮันไปห้องแหลก
เดี๋ยวนี้ใหม่ดิเมื่อกี้มีของร่วงมีฟีดอะ freezing แน่นอนตรงนี้
พี่ไม่เปิดอีเมลป่ะ
มี freezing
เปิดแล้วมันเปิดไปแล้ว
ไม่มันปิดมันปิดมันต้องกดเปิดมาตลอด
แน่ตึกตับตึกตับ
เฮ้ยเฮ้ยมันยืนตรงนี้มันยืนตรงนี้
อุณหภูมิติดลบ
ตะกี้ตะกี้มันยืนตรงนี้เลย
เฮ้ยอุณหภูมิลบไปห้าองศาเฮ้ยมันลงเรื่อยๆเลยพี่
แล้วนี่
อุณหภูมิลงเรื่อยๆเลย
นี่
อ่ะยิงทำไมเรา
มีฟี
ยิงมันทำไมเรา
มันเป็นมันเป็นผู้ชายแก่ๆมันยืนอยู่ตรงเนี้ย
อี เอ็ม เอส ไม่ถึงห้านะเมื่อกี้
ไหนอยู่ไหน
ไม่มีผลโมเดลไม่มีผล
อี เอ็ม เอส
ไหนอยู่ไหนกัน ก็ของที่มาให้
เฮ้ยลบแล้ว
อุ้ยจะศูนย์องศาเนี่ย
อ่ะ
อุณหภูมิยังไม่ลบเลย
องศาเซลเซียสไม่ใช่ฟาเรนไฮต์
จะเล่นเหรอ
เออเล่นเลย
โอ้องศาฟาเรนไฮต์นี่ก็ไม่มี
ไม่มีใครไปเอากล้องมา
ไอ้กล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวถือกล้อง
มันเล่นไงวะมันเล่นไง
มันเล่นยังไง
ต้องถามต้องถามต้องถาม
อ๋อ
เอาเปิดก่อนเปิดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกดเปิดก่อนเปิดก่อน
เนี่ยเนี่ยเล่นแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย ทำไมไฟไม่ขึ้นกดไปแล้ว
อายุเท่าไหร่วะพี่อายุเท่าไหร่
เฮ้ยมึงเงียบเงียบดิมึงเงียบดิเฮ้ยเงียบเงียบ
เอาบังแสงดิอย่าบังแสงดิ
อย่าบังไฟอย่าบังไฟ
สามสิบ
มันมันจะมัน
เฮ้ยถามระวัง
อายุ
อายุบ่อยระวังแตกนะ
อ๋อ
แตกแล้ววุ่นเลยนะพี่
ถ้าไอ้นี่มันจะขยับไป
ส่องไฟหน่อยส่องไฟหน่อย
ไม่ไม่ถ้าถามบ่อยมันจะแตกอันเนี้ย
Where are you
Where are you
อ่าไม่ตอบ
P H N C
Are you here ไม่มันไม่ตอบแล้ว
Are you here Are you here
จบที่สามสิบห้าคืออะไร
อายุมันเนี่ย
อายุไง
อ๋อเออ
มันมันมันเล่นแค่นั้นแหละมันบอกใครอายุ
ไอ้ทำอะไรวะ
ไม่ไม่มันไม่ต้องไอ้นี่หรอก
You want to play something
Do you want to play something play something
เงียบ
ไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
เฮ้ยฟีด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 
เฮียแม่งยืนเป็นเพื่อนกูเลยแต่กี้แม่งเป็นเงาอ่ะ
Hello Hello Are you here What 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 is your name
ทำเหี้ยอะไรพี่พี
What is your name
หรือว่ามันจะไม่ใช่คนอเมริกันวะ มันอาจจะเป็นคนญี่ปุ่นก็ได้
มูกุยจ้า Can you move กุยจ้า
เปิดอยู่ป่ะนะเนี่ย
Show show something เปิด
เราอาจจะต้องพูดภาษาไทยกับมัน
ไอเด็กเหี้ยขยับอุจาดิ
พี่พี่ลองคิดทีหนึ่งดิพี่เอ้ยอย่าถือแบบนั้นเด้อระวังเด้อมันแตกแล้วนะ
Where are you
Where are you
ไม่ตอบวะ
ทำไมมือมันน่ากลัวจัง
คุณไป
กล้องกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่กับใครกล้องอยู่กับใครกล้องอยู่
อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
เยอะ
หาออกดิหาออกดิหาออกปีซิ่งเจอแล้วท่านเอง
กูจะเห็นยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยล่าล่าล่า
อะไรวะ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 
ไอ้พีมันอยู่หลังเราเลย
กิโดกีเฉยว่าตอนนั้น
มันยืนมองเราอยู่กูถ่ายได้
กูติดอะไรกูขยับกันติดเก้าอี้นะ
กูมันมาอยู่หน้ากูเลยมัน
ก็เลยไม่เห็น
อย่าเดิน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 
เอ้ยไปแล้ว
อะไรไปแล้วไปแล้ว
เอาไว้หันมาเพื่อน
มันดูไม่โหดเลยอะ
มันจะจูไงแต่ว่ามันไม่มันไม่ได้ไม่โหดโหดเลย
มันไม่เดินอ่ะรู้สึกเหมือนมันไม่เดินเลย
ไอ้มีออก
อายุเนี้ย
คือทุกคนได้กลิ่นธูปในชีวิตจริงวะ
ไม่ออกใช่ไหม
สาม
เดี๋ยว
เฮ้ยล่า
ไอ้เหี้ย
โอ้เราผมไป
อีเวนอีเวน
ไอ้เหี้ยกูได้กลิ่นธูปในชีวิตจริง
เออเออเออหักคอโล
พี่คิดไปเองพี่
ไอ้เหี้ย
มีไฟฉายไหมอยากได้ไฟฉาย
กู เล่นเกมผีกูไม่ได้เข้าไปเล่นด้วยซ้ำทำไมกูได้กลิ่นธูป
มีออกมีออกมีออก
เรียบร้อยพี่ไอโดน
มันคือจิตปรุงแต่งพี่ไอ้
มีก็
ไม่ไม่ได้กลิ่น
เหี้ยผมตายแล้วอะ
จมูกเนี่ยจมูกพี่เนี่ย
ไฟฉาย
เหี้ยเราผมไปอ่ะ
เฮ้ย
จริงๆผมเป็นคนไปจุดเองพี่ไอ้ผมอยู่ข้างๆพี่
ไอ้เหี้ยตาย
บ้าเห็นปะ นอนกองอยู่ตรงนี้
เฮ้ยอีเวนห้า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 
อีเวนห้าอีเวนห้า
ไม่เจอว่ะแต่ไม่เจอนะ
อ้าว
กด orb เจอแล้วเหรอ
ว่า orb ไม่ใช่แล้ววะว่า orb น่าจะ orb
สวัสดีครับทุกคน
ออฟปลอมเหรอ
ไม่ไม่พี่ลองเอา thermo ถือถือ thermo ถือ thermo
เขาเป็นเอ่อวิญญาณ
ไปกิน thermo อยู่
ซึ่ง เขามาดูผมเล่นเกม Phasmo ด้วยดังนั้นก็คือ วันนี้เราอยู่กับพิธีกรสองคนคือ iceza ยี่สิบแล้วก็คุณเอ่อ
เป็นฮันเหรอเป็นฮันอยู่เหรอเป็นโดนหักคอยกันเรียบร้อย
เราต้องเปิดไฟเช็คอ่ะ เราไม่ได้ไปเดินเปิด
พี่เขามาเต้นฮาริมเช็คกันเลยมั้ย ฮาริมเช็คดูดูดู
ไอ้ไง
พี่พี่เชิญผู้พิธีกร
ใช่พี่เอง กูยืนถือไอ้นี่อยู่ไอ้กูยืนถืออีเมสอยู่มันอ้าวมันหักอุยจาแล้วมึงเรียบร้อย
นั่น
รอจะแต่
เฮ้ยหักอุยจาเหมือนมันจะฆ่าหนึ่งคนอ่ะ
มันจะฆ่า ไม่ได้แล้ว
เปิดบ้านไม่ได้เปิดบ้านไม่ได้
มีใครตายบ้างเนี่ยมีใครตายบ้างเนี่ย
ต้องเป็นผีวับ what the fuck
เดี๋ยวพี่บาสตายแล้วเหรอ
ยังยังยังไม่ตาย
อันนี้ใครพี่พีทเหรอ
พี่บาส
พี่ว่าถ้าคุณเป็นผีคุณจะใช้วิธีแก้ไขปัญหานี้ยังไงครับ
มันล่ามันล่ามันล่าอยู่มันล่าอยู่มันเดินเดิน
เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
คือทุกคนเมื่อกี้
วิ่งวิ่ง
ต้องขับคอยตรงนี้ไอ้เหี้ยนะนะ คุณที่เขาเอง
จริงๆก็อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้แหละใช่นี่แหละครับคือคำตอบนี่แหละคือคำตอบของผม
เฮ้ยแล้วแล้วไปอยู่ด้านล่างแล้วผีต้องทำอะไร
เนี่ยมันขับหลังผมตลอด
เฮ้ยมันเอาผมไปกินในมิติมันอ่ะ
เรียบร้อยมันตาย
อร่อยไหนสับไหล
โดนหนักคอแล้ว
ไอ้เหี้ยทำไมกูตายอยู่วะ
ยี่ว่าไหนเพื่อนก็บอกไม่ได้
มันน่าจะออกปลอม
แต่มันโยน
นี่แหละครับคุณไอคำตอบของผมอ่ะ
ได้
ไม่ไม่ไม่มันมีโอกาส
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยตายเพราะเลย
มันมี มันฟรีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
มันฟรี
ต้องมีคนไปดูอ่ะไม่พี่ต้องไปดูด้วยนะว่า thermo มันลบจริงเปล่า
มันลบไปอ่ะก็กูดูอยู่เมื่อกี้กูเรียกกูจะเอาเลย
ถ้างั้นก็ได้เป็น ghost
โปรเจคเตอร์ขึ้นไหมโดดโปรเจคเตอร์มันขึ้นไหม
ผีต่อ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยที่สุดเลยผี
หนังสือมีใครวางหนังสือยัง
หนังสือมันไม่เขียน
เนี่ยตายโคตรชิวอ่ะ
ก็แตกสองเลยเหรอ
แตก
แตกหมดเลยแต่สามเหลือสองเหลือเรื่องเดียว
โอ้ my god
ถ้า orb ถ้า orb มันมีมีเหรอ
แกเป็นผีพระเจ้าที่อะไรเงี้ย
ไม่มีใครมองเลย
มันมีมี
ผมบอกแล้วว่า
ตัวเลือกอ่ะ
ก็โดนโดนหา
ไม่มี
คนไม่ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่อยู่เป็นเพื่อนมันแค่นั้นเอง
ไม่มี มีจินมีโอนิทวิน
ถ้าเจอถ้าเจอ orb แล้วมัน
ไม่จริงก็
มันไม่ใช่ก็
ร้องเพลงอ่ะทวินไม่ร้องเพลงอ่ะ
อันนี้พี่บาสเหรอคอหักจริงเยอะ
พอหมดเลยอ่ะ
ทวินมันไม่ร้องเพลงอ่ะ
ต้องมีคนไปเช็ค orb อ่ะ ว่ามีจริงเปล่า
ไม่ถ้าติ๊กออกมันจะไม่ขึ้นเลยเว้ยตอนนี้
ถ้าถ้ามีถ้ามี orb ก็ลองเช็ค
คุณ
ฟรีอีกที
ว่ายังไงบ้าง
ว่าขึ้นไหม
กูลองคุยกับผู้ชม
ไม่ถ้าต่อต่อให้ตัดฟีดมันก็ไม่ขึ้นนะนี่อยู่ดีตัดฟีดมันก็ไม่ขึ้น mimic อยู่ดีเว้ย
ไม่ไม่ถ้ามีถ้าเกิด
ที่ดีมาก
Ghost Orb ปลอมมันจะเป็น mimic
ไม่มีได้ต่อให้ตัดเลยก็ไม่ขึ้น mimic มี อี เอ็ม เอฟ
ว่าทุกอย่างจะโอเค ไอ้นี่จะกลายเป็น
อี เอ็ม เอฟ ไม่ถึงห้ามันจะมี mimic อยู่เว้ยแต่เมื่อกี้ อี เอ็ม เอฟ ทะลุทะลุห้าร
พิธีกของเราวันนี้นะครับพูดได้ดีมากเลยเขาคือ
อันเดียวที่เราจะรู้คือมีคนเข้าไปพิสูจน์
แล้วมันล่าโหดมากนะนี่ไม่ใช่โหมดยากนะแต่ว่ามันล่าโหดอ่ะคิดว่า ไม่โอนี้ก็จินเนี่ยมันเป็นตัวโหดด้วยทวินไม่น่าใช่ทวินจะร้องเพลงมันไม่มามันมันไม่ร้องเพลงอ่ะ
อุ้ยแม่งโอ้โหเล่นหลังเลย
ตายหมดอ่ะ
แตก
ได้ยิน
ตายหมดเลย
ได้ยินดักรอตรงมุมเลย
ตายหมดเลย
ต่อหน้าต่อตาเลย
เออพวกนู้พวกนู้พวกนู้
บ้านไม่
เข้ามาดี
ตายหมดเลย
ไม่นะ
มีจู
ไม่ได้เลยเลยเนี่ย หกสิบบาทหารครึ่งนี้แล้ว ชีวิตกูหกสิบบาทหารครึ่งนี้แล้วเออ
ตัวแหละไล่จูอะ
แล้วไม่ได้กิน
ไดจูดิ แม่งเล่นดักข้างเลย